ติดเปลแก้ไงดีคะ ติดเปลนะคะ คือการที่เราไปสร้างเงื่อนไขให้ลูกอะค่ะมีความรู้สึกว่าติดใจ ติดอยู่ตรงนี้ อยู่กับเธอตรงนี้ทำไมได้นอนเปลก็จะไม่นอนแบบนี้เป็นต้นนะคะ คือการที่เราไปสร้างเงื่อนไข ให้เด็กคนนี้รู้สึกว่าการจะนอนต้องมีการไกวเปล เด็กก็เลยมีการความคิดว่าอ๋อถ้าสมมติว่าฉันจะนอนเนี่ยแม่จะต้องมาไกวเปฉันนะ แต่ถ้าสมมุติว่าแม่ไม่ไกวเปฉัน ฉันจะไม่ไม่ยอมนอน แล้วเพราะว่าฉันเคยถูกสอนมาแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่า อ้าว อันนี้คือการไปสร้างเงื่อนไขให้เขานะคะ ลูกเองก็มีความรู้สึกว่าติดใจจังเลยนะคะ กับสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรคุณแม่หาตอบสนองให้เขา ทีนี้ถามว่าแก้อย่างไร แก้ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือว่าไม่ให้นอนเปลแล้ว ถ้าลูกจะนอนก็คือว่ากินนมให้เสร็จให้จบให้อิ่มจับเรือแล้วก็วางลงนอนบนที่นอนนะคะเนาะ ช่วงแรกๆลูกอาจจะร้องไห้ น้องจะร้องไห้เพื่อวัดใจ วัดใจแม่ว่าจริงเหรอ จะทำกับฉันจริงเหรอ เคยกล่อมฉันมาโดยการนอนเปลมาตลอดเลยนะ เออ แล้วคือจะต้องให้ฉันนะคะนอนในตอนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะร้อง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 นะคะ เพื่อทำให้คุณแม่ค่ะรู้สึกว่าตอบสนองกลับคืนว่า เอออันนี้นะคะเนาะจะต้องให้ฉันนอนไกวเปลเหมือนเดิมนะ แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะ คือแบบยังไงก็ตามแต่เนาะ ก็คือว่าจะต้องทำให้เขาค่ะได้รู้ว่าอ่าเปลไม่มีแล้ว แล้วก็กล่อมเขาให้หลับนะคะ โดยการกินนมเสร็จจบนะคะ จับวางลงนอนแล้วก็ตบก้นแบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะ น้องก็จะยอมนอนได้ อาจจะใช้ระยะเวลาในการแก้ตรงนี้ สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน เจ็ด วันแล้วแต่คน แต่สามารถแก้ได้อย่างแน่นอนแค่ขอแค่คุณแม่ค่ะใจแข็งว่า อ๋อ ฉันจะไม่สร้างเงื่อนไขอันนี้ให้กับเขาแล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะ